โครงการขยายผลฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าเสด็กิจพระบรมราชินีนาถตำบลคำตากล้าจังหวัดสกลนครได้น้อมนำแนวคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ควบคู่ไปกับแนวทางการปฏิรูปที่ดินในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรโดยมีสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปกร่วมบูรณาการกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง สำหรับพื้นที่ในเขตอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกนลนครสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกนลนครได้น้อมน,นำแนวคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้โครงการขยายผลฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยให้การสนับสนุนด้านการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรการพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องการทำเกษตรแบบผสมผสาน การปลูกผักกลางมุ้งปลอดสารพิษส่งเสริมความรู้ด้านการเพราะเห็ดและการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจด้านต่างๆในการดูแลคุณภาพผลผลิตลดค่าใช้ใจ่ายในการทำการเกษตรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอย่างยังย่งยืนต่อไปสพกรสกลนครนะครับได้ร่วมกับผู้นำนะครับจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อเป็นแหล่งให้ความรู้แก่เกษตรกรในการขยายผลโครงการโดยได้ทำการ ปรับปรุงที่นาแล้วก็ปรับปรุงแหล่งน้ำโดยเฉพาะขุดบอ่อบาดาลแล้วก็ขุดสระน้ำประจำไล่นาจะตั้งกลุ่มกลุ่มเพอาเหตุแล้วก็การทำกลุ่มผักกลางมุงซึ่งสปกสกลนครก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถขยายกิจกรรมเหล่านี้ไปในชุมชนอื่นๆทำให้เกิดผลที่เกษตรกรได้มีกินมีใช้ลด การใช้จ่ายและก็เพิ่มรายได้ขอกาบขอบคุณนะครับทางสำนักงานรูปที่ดินนะครับที่นะครับส่งเสริมงบประมาณนะครับส่งเสริมงบประมาณในการฝึกอบรมนะครับให้ความรู้นะครับให้ความรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่นะครับลก็ได้สามารถนะครับนัไปรับใช้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับที่สอดคล้องความเป็นจริงนะครับเทธมีนะครับรายได้ลกระเทธมีอาชีพเสริมนะครับแลก็ะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับในความเป็นอยู่นะครับให้ดีขึ้นนะครับและเพื่อสืบสารนะครับสารต่อนะครับในความรู้ของของเกษตรกรนะครับให้องความรู้ต่อไปครับผมจัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทํากินพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรคุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม